วิธีขยายพันธุ์เนี่ยก็ไม่ยากครับหนึ่งนะครับ สั่งหัวเชื้อมาจากออนไลน์นะตอนนี้ก็ ครับ สวัสดีครับ ผมกฤษณพลวงศรีวันนี้ก็ได้มาให้ความรู้ดีๆสำหรับมือใหม่หัดปลูกทุเรียนนะครับ ก่อนอื่น ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์และกด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆในคลิปถัดไปด้วยนะครับ ที่ทราบกันแล้วนะครับว่า ไตรโคเดอร์มาเนี่ยเป็นมิตรต่อทุเรียน ได้อย่างดีนะครับ คือถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาในเรื่องของเชื้อราเชื้ออะไรเกี่ยวกับสวนทุเรียนเนี่ยก็สามารถใช้ได้เลย เพราะว่า ไตรโคเดอร์มาเนี่ยมันจะเป็นมิตร ที่ดีที่สุดนะครับสำหรับทุเรียนที่ผมได้ใช้มานะครับ ถ้าเกิดว่าทุเรียนเรามีปัญหาอย่างเช่น อาจจะโดน แมลงกัดราก รู้สึกว่าใบร่วงใบอะไรเนี่ยเราก็สามารถใช้ไตรโคเดอร์มาเนี่ย ช่วยได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องรู้ก่อนว่าถ้าแมลงกัดรากเนี่ยก็ต้องใช้ฟูราดานนะครับฆ่าเชื้อก่อนเนาะฆ่าแมลงก่อนก่อนจากนั้นก็ตามด้วยไตรโคเดอร์มาก็จะสามารถที่จะทำให้ไตรโคเดอร์มาไอทุเรียนเนี่ยทุเรียนนะครับ เจริญเติบโตได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับนะครับ เป็นเคล็ดลับดีๆเพราะว่า เทคนิคการไม่ให้ทุเรียนได้ตายเนี่ยก็ต้องใช้ ไตรโคเดอร์มาอยู่เรื่อยๆนะครับ คือส่วนใหญ่ก็ราดลงดินนะครับ ใส่บัวรดน้ำหรือฉีด ใส่กระบอกฉีดก็ได้ แล้วใส่ปริมาณเท่าไหร่ก็ได้ อันนี้คือไตรโคเดอร์มาเนาะ การใช้ก็ง่ายมากนะครับ ง่ายมากนะครับ แล้วแต่คนที่จะใช้นะครับ แล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อคนและสัตว์นะ อันนี้ก็ ขอฝากเอาไว้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่เรา ต้องทำให้เป็นเนาะต้องทำคือการขยายพันธุ์เนี่ยต้องทำให้เป็น วิธีขยายพันธุ์เนี่ยก็ไม่ยากครับหนึ่งนะครับ สั่งหัวเชื้อมาจากออนไลน์นะตอนนี้ก็ เทคโนโลยีไปไกลเนาะ มี ห้างออนไลน์เยอะแยะ อย่างเช่นห้างของ Shopee หรือ Lazada อะไรเงี้ยก็จะมีหัวเชื้อไตรโคเดอร์มาอยู่แต่ว่าส่วนใหญ่ผมก็ใช้ Shopee เนาะ มา สั่งซื้ออะไรต่างๆนะครับ ส่วน Lazada เนี่ยผมก็ไม่ได้สั่งนะครับ ก็ อย่างแรกก็คือต้องสั่งหัวเชื้อมาก่อนนะเชื้อมาก่อน พอได้หัวเชื้อมาแล้วมันก็จะเป็นขวดเล็กๆเนาะขวดเล็กๆขวดเล็กๆนะ พอขวดเล็กๆเนี่ยมันก็จะมีวิธีอะไรต่างๆนะอ่านรายละเอียดให้ดีเนาะว่าเราใช้ยังไงอะไรยังไงนะครับ ก็อันนี้คือผมถนัดตรงที่แบบ ใช้ แบบธรรมชาติเนาะธรรมชาติแบบไม่ได้ใช้เป็นของเหลวนะแต่ว่าจะใช้ข้าวใช้อะไรเนี่ยเป็นการขยายพันธุ์นะครับขยายคือข้าวเจ้านั่นเองนะครับ ก็ ข้อต่อไปก็คือหุงข้าวเนาะหุงข้าวก็คือหุงข้าวเจ้าเรานี่แหละนะข้าวเจ้าเรานี่แหละคืออัตราส่วนที่ใช้ก็คือ1ต่อ2น้ำ1ส่วน นะ1ส่วนข้าว2ส่วนอย่างเงี้ยนะครับ ก็2ส่วนก็คือว่าเราจะใช้ยังไงล่ะ ก็สิ่งที่ตวงก็คือถ้วยนี่แหละถ้วยเรานะตามธรรมชาติหรืออุปกรณ์ อะไรต่างๆ หรือเป็นอะไรต่างๆ แต่ก็ต้องใช้อะไรก็ต้องใช้อย่างนั้นต้องให้มีสัดส่วนเดียวกันนะก็คือบอกว่า1:2ส่วนเนาะ1ต่อ2ส่วนนะ1ต่อ2ส่วนก็คือใส่ข้าวไป เข้าลงไปในหม้อหุงข้าวก่อนเนาะประมาณนักสะไม่ใช่ประมาณสี่สามส่วนสองส่วน เนาะสองส่วนจากนั้นก็ตามด้วยน้ำหนึ่งส่วนนะครับน้ำหนึ่งส่วนนะ มันจะมี ขนาดนี้แหละนะขนาดนี้ จากนั้นก็เสียบไฟแล้วก็หุงนะหุงก็หุงประมาณหุงก็ให้มันดีดอ่ะให้มันดีดนะพอดีดเสร็จปุ๊บก็ ถอดปลั๊กแล้วก็ให้มันเย็นปล่อยให้มันเย็นแล้วพออุ่นๆปุ๊บแล้วก็ข้อต่อไปนะครับก็คือนำมาใส่ถุงพลาสติกถุงพลาสติกใสๆนะครับใสๆใสๆก็ใส่เข้าไปใส่ข้าวอยู่พอประมาณครึ่งหนึ่งของถุงอะนะครึ่งหนึ่งของถุงเนี่ยก็ สะกิดเชื้อนะเชื้อไตรโคเดอร์มาเข้าไปประมาณสักหัวไม้ขีดไฟหรือเยอะกว่านั้นก็ได้แล้วแต่เราแล้วก็ขยำขยำขยำเนาะขยำขยำ ขยำขยำให้เข้ากันนะครับแล้วก็เรา ใช้ ยางรัดถุงนะยางรัดถุงให้ดีเนาะให้ดีให้ อย่าให้มันเป็นพองๆอ่ะจากนั้นก็ใช้ไม้จิ้มฟัน จิ้มจิ้มหรือไม้จิ้มลูกชิ้นนะครับจิ้มจิ้มจิ้มไอ้ที่มันแหลมๆนะจิ้มจิ้มเข้าไปให้มันแตกให้มันนิดเหนียวเพราะว่าให้อากาศเข้าไปนะครับ จากนั้นก็ไปผึ่งลมนะผึ่งลมไว้ในที่ร่มอย่าให้โดนแดดนะครับอย่าให้โดนแดด นะครับ ก็ทิ้งไว้ประมาณสัก7 วันหรือประมาณสัก10 วันอะไรเงี้ยนะเขาก็จะมีสีเขียวขึ้นแต่สิ่งที่วางไว้นั้นก็ระวังครับเราต้องป้องกันมดนะมดเล็กๆเนี่ยเข้าไปนะครับเข้าไป กินข้าวเราก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับนะก็มีประมาณนี้นะครับไม่ยากครับไม่ยาก การเอาไปใช้ก็บอกไปแล้วนะคือเอาไปใช้ยังไงก็ได้นะครับแต่ที่เราทำไว้เยอะๆเนี่ยก็เอาไว้เก็บไว้ในตู้เย็นเนาะเก็บไว้ตู้เย็น ใช้ได้อยู่ประมาณสัก 3-4 เดือนเนาะก็โอเคใช้ได้นะครับใช้ได้เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราก็ต้องใช้ไตรโคเดอร์มาอยู่เรื่อยๆนะครับผมก็มีประสบการณ์ ที่ ใช้ไตรโคเดอร์มาเพื่อที่จะ ให้ทุเรียนมีภูมิคุ้มกันเนาะภูมิคุ้มกันคือใช้อยู่เรื่อยๆครับฉีดทั้งฉีดทั้งฉีดลงดินทั้งฉีดตัวของเขาด้วยคือไตรโคเดอร์มาเนี่ยจะใช้ดีก็จะช่วง ในฤดูร้อนจนถึงฤดูหนาวนะแต่ช่วงฤดูหนาวไม่ต้องไปใช้ก็ใช้ยา กันเชื้อราเอานะยากันเชื้อเอาแต่ทำไมต้องทำนะครับเชื้อไตรโคเดอร์มาก็เพราะว่า หนึ่งละป้องกันการตายคือทุเรียนจะมีภูมิคุ้มกันได้ดีเนาะภูมิคุ้มกันได้ดีนะ อันนี้คือขอแนะนำเนาะขอแนะนำแล้วก็ชาวสวนทุเรียนเนี่ยก็ควรที่จะ รู้จักนะรู้จักเอาไว้แล้วก็ทำให้เป็นนะครับแล้วนำไปใช้ให้มากที่สุดจะทำได้นะครับ มี ท่าน ผู้มีประสบการณ์ท่านหนึ่งเนาะอยู่อำเภออะไรนะวังน้ำเขียวอะไรนี่แหละนะแกบอกว่าแกฉีดทุกอาทิตย์เลยโอ้โหผมว่าสุดยอดนะแกซื้อให้กับทุเรียนแกทุกอาทิตย์อาทิตย์เลยนะ อันนี้ก็ถือว่าสุดยอดมากนะผมก็โอ้โห นะ ก็ดูจากประสบการณ์ที่ผมใช้มาก็ถือว่าทุเรียนเนี่ยจะรู้สึกมันไม่ดีหรือว่ามันจะตายแหละไม่แต่แดดเนี่ยบางทีมันก็ ใช้ตัวนี้ช่วยได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือขอแนะนำก็คือว่า ทุเรียนเราเนี่ย นะฮะเป็นอะไรที่แบบ อ่อนแอนะครับในระบบราก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลระบบรากให้ดีโดยใช้ไตรโคเดอร์มาเป็นหลักนะโอเคเนาะก็วันนี้ก็คงเยอะไปแล้วนะครับ วันนี้ก็ ประมาณสัก 6 นาทีหรืออะไรเนี่ยก็ยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์กดกระดิ่ง หรือกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆในคลิปถัดไปนะก็ยังไงก็เอาไว้โอกาสหน้านะครับ คลิปถัดไปนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปดีๆให้อยู่เสมอนะครับ วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับผมครับ สวัสดีครับ